สวัสดีครับผมก็เป็นที่ที่3เนาะ ที่ไหนนะที่นี่คาเฟ่
Memory Cafe ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ถามว่าร้อนไหมร้อนมาก
อยู่มุมถ่ายรูปนะครับผม
ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมก็เป็นที่ที่3เนาะ ที่ไหนนะที่นี่คาเฟ่
Memory Cafe ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ถามว่าร้อนไหมร้อนมาก
อิ่มหมูเด้งยิบหายเลย อืด
พี่แล้วตัว
วิวทางเข้า นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยมันก็สวยนะเว้ยสวยกว่าที่แรกอีกมั้ง
เออใช่ คุณเดี๋ยวอยากจองตรงนั้นอะ ไปนอน
ให้เราดูป้ายนี่ไงเป็นไงไปใส่เนี่ยศาลาท่าน้ำเดี๋ยวไปดูข้างในก่อน ดูวิวก่อน เอ๊ะมันสลับไม่ได้เหรอ
มันกดตรงไหนไม่รู้
ผมเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรขาวๆนะตัว
ต้นเอียงอะ
ท่าน้ำ
มุมนู้นก็ชิลใต้ต้นไม้
อันไปนอนในหันเลยสุดท้ายหันเลยนอนลงเลยเด้
เนี่ยตรงท้ายก็มีอะ นอนก็สิหลับลงเลยว่ะเดี๋ยวนี้
แดดเด้
เดี๋ยว เอาต้นเอียงคือสวยค่ะ
ซุ่มเขาสิบ่ออกไปงานหรอก
บรรยากาศสวยๆที่ไหนฝั่งนี้อะไร ฝั่งนี้คืออะไรตัว
บันได
<laughs> ไม่รู้ไปหาข้อมูลเอาเอง มาเที่ยวอย่างเดียวเราไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเลยนะครับผมเช็ค ดูอย่างเดียวตอนนี้เราก็อยู่นครปฐม เมมโมรี่นะครับ อยู่มุมถ่ายรูปนะครับผม เนี่ยมุมถ่ายรูปหลายๆกล้องเป็นไงกล้อง V20 Pro ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ บรรยากาศด้านบนนะครับผมก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แต่คาเฟ่นี้ไม่ค่อยมีข้อมูลบอกเท่าไหร่เพราะว่ามาแบบไม่ได้ตั้งใจ นู่นนั่งนู่นนู่นตรงนู้น บรรยากาศตรงนู้นก็มีให้ถ่ายด้วยไงมุมนู้น เดี๋ยวหันมัน ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นเช่าเรือเนาะตัวพูดดิ
ทางนู้นก็เป็นเรือให้เช่าพายเล่นนะคะ ริมใต้ต้นไม้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าค่ะ คนนิยมชอบถ่ายมากตรงนี้เพราะทุ่งหญ้าสวยมาก
สำหรับสาวๆชอบเซลฟี่แนะนำที่นี่เลยพูดดิ
สำหรับสาวที่ชอบถ่ายรูปชอบเซลฟี่นะคะ ที่นี้แบบตอบโจทย์มาก
ที่นี่ที่ไหนนะ
Memory Cafe ค่ะ สามพรานนครปฐม
มากันได้เลย
อาหารก็อร่อยนะคะ
ตอนนี้ก็จะกลับแล้วครับผมยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ช่องTusDo Chanel ด้วยนะครับขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ